สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันในห้องส่งอาอ้อยคือเก่าค่ะพี่น้อง ใส่แมสจักหน่อย เปิดหน้ากากก่อนนะคะ มื้อนี้อาอ้อยไปแหย่ดังมาค่ะพี่น้อง แหย่ดัง แหย่เองเด้อพี่น้อง พอดีหลังปีใหม่มานี่ จังหวัดเพิ่นให้แหย่จมูกนะคะ แหย่จมูกแบบเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยค่ะพี่น้อง เพิ่นให้แหย่จมูกนะคะ บัดนี้เขาเจ้าก็ให้แนวแหย่มาเรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้อาอ้อยแหย่บ่เป็นพี่น้อง อาอ้อยแหย่บ่เป็น อาอ้อยมีแต่ไปให้ ไปแหย่อยู่ทุ่งศรีเมือง เพราะว่าเขาสิมีตรงให้เฮาไปแหย่ เพิ่นจะตั้งซุ้มไว้เลย แล้วก็ไปแหย่อยู่โรงพยาบาลศูนย์ อาอ้อยไปแหย่สองเทื่อสามเทื่อละ นี่คัดจมูกอยู่เดี๋ยวนี้ อาอ้อยไปแหย่มานะคะ เรื่องของเรื่องบัดนี้ สิเว้าสู่ฟัง ถ้าเข้าห้องส่งสิมีแนวเว้าสู่ฟังเลยค่ะพี่น้อง เขาให้มา เขาบอกว่าต้องแหย่ด้วยตัวเองว่าซั่นพี่น้อง บางคนนี่แหย่บ่เป็นเด้ เพราะหยังว่าติ คนเฮาเนี่ย ถ้าเรียนรู้เฮาก็แหย่เป็น หรือเฮาดูยูทูบ ดูวิดีโอ หรือคนอื่นแนะนำนี่ เฮาก็จะเฮ็ดเป็นบ่ค่ะพี่น้อง บัดทีนี้บางคนนี่เฮ็ดเป็นอยู่ แต่ว่าความกล้ายังบ่ค่อยมีหลาย คือจั่งอาอ้อย เพราะว่าหนึ่งเฮาแหย่ดังซื่อๆนี่ อาอ้อยแหย่ขี้ดังซื่อ อาอ้อยก็ยังเจ็บดังเว้ย บางครั้งก็เลือดออกนะ เอาคันตะบัดแหย่หูนี่ แหย่เข้าไปลึกก็เจ็บ ก็เจ็บ คือความเจ็บของคนนะคะ เขาเจ้าให้อาอ้อยมา อาอ้อยแหย่บ่เป็นค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้แต่งหน้า บ่แต่งหยังเลยค่ะ หน้าสดๆเลยค่ะพี่น้อง เว้าสู่ฟังเด้อจ้า บัดทีนี้เว้าต่อ อาอ้อยแหย่บ่เป็น สิให้หมู่แหย่ให้ หมู่ก็เลยว่า ถ้าฉันแหย่ลึกเกินไป เธอก็สิเจ็บ ว่าซั่น เออ แม่น โอ๊ย เฮ็ดจั่งใด โทรหาเอื้อยฮักเป็นพยาบาล ลาวยิ่งพยาบาลละยิ่งคัก <laughs> เพราะหยังติ พยาบาลจะบอกว่าต้องแหย่ด้วยตัวเองนะคะ นั่น อาอ้อยไปบ่เป็นเลยค่ะพี่น้อง บัดนี้อาอ้อยก็เลยโทรเข้าอนามัย อนามัยหมู่บ้านอาอ้อย โทรหาเพิ่น เจ้าหน้าที่เพิ่น เพิ่นก็เลยบอกให้อาอ้อยมาอนามัย เพิ่นก็เลยสอนอาอ้อยค่ะพี่น้อง โอ้ย ดี เพิ่นเลยสอน อยู่ระยะห่างกับพยาบาลเพิ่นล่ะ เพิ่นก็สอนอาอ้อยเฮ็ดนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ไปพุ้นล่ะ จนจบขั้นตอนของเขา เขาก็สอนอาอ้อยเฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอน เดี๋ยวอาอ้อยสิเอา อันคลิปภาพให้พี่น้องเบิ่ง แต่อาอ้อยบ่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอดอก อาอ้อยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เนี่ย ยังเจ็บดังอยู่ บัดนี้เฮ็ดเป็นแล้ว บัดนี้ซื้อมาแหย่เองเลย บัดทีนี้มีความกล้าแล้ว บางคนก็ว่าแหย่พุ้นแหย่เข้าไปพุ้น บางครั้งมันถึงหูพุ้น เนี่ย นี่แหละคนเฮานี่ ฟังแล้วก็เกิดความย้าน สิ่งใดที่เฮาลองเฮ็ดแล้วเฮาเฮ็ดได้ เฮ็ดเลยค่ะพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้เฮากล้า เขาบอกว่าความกลัวเนี่ยมันเฮ็ดให้เฮากล้า มันแม่นคือเขาว่าอีหลี อาอ้อยก็เลยไปอนามัย พยาบาลเพิ่นสอน คุณหมอเพิ่นสอน โอ้ย พี่น้องเอ้ย บัดนี้เป็นแล้ว บัดทีนี้เป็นแล้ว ไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้ติดดอก บ่ได้ติด บ่ได้เป็นหยัง อาอ้อยนี่ต้องดูแลตัวเองเด้ เพราะหยังวะติ เพราะคุณยายกับหลานนะคะ หลานน้อยขับรถเด้พี่น้อง ขับรถไปนำเว้านำ เอาเวลาที่ขับรถแล้วมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง ไปอนามัยเพิ่นสอนเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่แหละ นี่คือความกล้า อันนี้เว้าสู่ฟังค่ะพี่น้อง เพราะบางคนเฮ็ดบ่เป็นเด้ บางคนบ่กล้าเด้ มีแต่ไป บางครั้งก็ไปให้พยาบาล ก็คือไปแหย่ เขาให้แหย่ เฮาก็ไปแหย่นำเขาจั่งซี้นะ บัดนี้หาเฮาได้เฮ็ดเอง เฮาก็จะได้เฮ็ดเป็น อาอ้อยก็เลยเฮ็ดเป็น ก็เลยสำเร็จแล้ว ก็เลยมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง ช่วงนี้คุณหมอเพิ่นบอกว่า ต้องแหย่ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าบางครั้งหมอพยาบาลเพิ่นก็ติดคือกัน เฮาต้องซื้อมาเฮ็ดเอง ลองเอง เฮาจะได้เฮ็ดเป็นนะคะ อันนี้ก็เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ ขนาดอยู่ในรถอาอ้อยก็ใส่แมสเด้พี่น้อง แต่อันนี้เว้าสู่พี่น้องฟังก็เลยได้เปิดหน้ากากนะคะ บัดทีนี้อาอ้อยก็เฮ็ดภารกิจอาอ้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ช่วงนี้เขาให้ซื้อมาแหย่เอง เฮาก็มาลองแหย่เบิ่งค่ะพี่น้อง หัดเฮ็ดเองนะคะ อาอ้อยจะเอาภาพความกล้าอาอ้อยให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ มันก็เฮ็ดให้เฮาประสบความสำเร็จด้วยตัวเฮาเอง โดยที่เฮาบ่ต้องพึ่งคนอื่นนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ